ย้อนกลับไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้ว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ประเทศสยามเริ่มก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนา และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าดินแดนแห่งนี้ไปตลอดกาลก็คือ ทางรถไฟ การสร้างทางรถไฟสายเหนือเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เพื่อเชื่อมกรุงเทพกับหัวเมืองทางภาคเหนือ เป็นโครงการระดับชาติที่มีทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ การปกครอง และการทหาร โดยมีวิศวกรชาวเยอรมัน อังกฤษ และแรงงานไทยนับพันคน ฝ่าฟันภูมิประเทศยากลำบาก เพื่อวางรางเชื่อมประเทศเข้าไว้ด้วยกัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เส้นทางรถไฟช่วงลพบุรีถึงนครสวรรค์เริ่มเปิดการเดินรถ รวมระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของสถานีบ้านตาคลี สถานีเล็กๆที่กลายเป็นประตูเชื่อมต่อภาคกลางตอนบน ตาคลีกลายเป็นจุดพักขบวน จุดเติมน้ำ จุดขนส่ง โดยเฉพาะทรัพยากรสำคัญอย่างดินขาวหรือมัง ซึ่งในอดีตถูกขนส่งจากตาคลีไปยังโรงงานอุตสาหกรรมทางภาคกลางผ่านเส้นทางรถไฟสายนี้ สถานีรถไฟตาคลีไม่ได้เพียงแต่เคลื่อนย้ายสินค้า แต่ยังผลักดันการเติบโตของชุมชนรอบข้าง เกิดตลาด เกิดที่อยู่อาศัย และเกิดวิถีชีวิตใหม่ที่ผูกพันกับเสียงหวูดรถไฟ ในยุคเริ่มแรกขบวนรถไฟใช้รถจักรไอน้ำ ใช้ฟืนและถ่านหินเป็นการเดินเครื่อง ขนผู้โดยสารและสินค้าระหว่างเมือง ด้วยแรงฉุดที่หนักแน่นและเปราะบางต่อเวลา กระทั่งสงครามโลกครั้งที่สอง การรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนผ่านสู่รถจักรดีเซล ประหยัดกว่า เร็วกว่า และวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องหยุดบ่อย รถจักรไอน้ำจึงค่อยๆหายไป เหลือเพียงความทรงจำ การสร้างทางรถไฟไม่ง่าย ต้องถางป่า สร้างสะพาน ถมดิน และต้านโรคภัย ชาวบ้านหลายคนในตาคลีถูกเกณฑ์มาร่วมสร้างเส้นทางเหล็กนี้ เป็นการเสียสละที่น้อยคนจะจดจำ ปัจจุบันตาคลียังเป็นสถานีสำคัญ และกำลังเป็นเส้นทางของโครงการรถไฟทางคู่ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการเดินรถให้แม่นยำตรงเวลาและบรรทุกได้มากขึ้น อีกไม่ช้าเสียงหวูดอันคุ้นเคยจะเปลี่ยนโฉมเป็นเสียงของเทคโนโลยีสมัยใหม่ รถไฟความเร็วสูงอาจจะพาตาคลีเชื่อมโลกภายนอกได้เร็วยิ่งกว่าเดิม และเมื่อมองย้อนกลับไป ทางรถไฟเส้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่รางเหล็กที่ทอดยาวสู่ทิศเหนือ แต่มันคือสายใยแห่งความทรงจำที่หลอมรวมคน ตำนาน และอนาคตเข้าไว้ด้วยกัน